ค่ะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำยำขนมจีนทานนะคะ ก็ขนมจีนเราก็เอาใส่ภาชนะที่เตรียมยำไว้ก่อนนะคะ ที่สำคัญก็คือน้ำนะคะ น้ำยำนะคะ ก็ของเมย์จะเป็นสูตรน้ำส้มมะขามสุกนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็คั้นด้วยน้ำต้มสุกนะคะ แล้วก็มะนาวด้วยนะคะ ผสมกันนะคะ ก็จะไม่เปรี้ยวโดนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ ตัดโดด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำปลา น้ำตาลทรายพริกป่นข้าวคั่วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ชิมรสตามที่เราชอบเลยนะคะ เปรี้ยวเค็มแล้วแต่เรานะคะ แล้วก็ผงนัวนะคะ ผงนัวผงปรุงรสใครชอบก็เติมตามสบายเลยนะคะ ปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ เมย์ก็จะเอาน้ำยำนะคะ นำมาราดนะคะ ทีหนึ่งตอนนี้ก็ส่วนผสมของน้ำยำเมย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เมย์ก็จะยำใส่หมูยอนะคะเพื่อนๆค่ะหมูยอแล้วก็ลวกให้สุก <laughs> พอดีวันก่อนเอาแบ่งทำยำอะไรทานไปบ้างแล้วนะคะแล้วก็จะยำใส่หมูยอแล้วก็ปลาทูนะคะ ก็ส่วนผสมนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วเมย์ก็ จะใส่น้ำยำลงไปนะคะคลุกเคล้าน้ำยำลงไปนะคะ ขอใช้ทัพพีเลยนะคะ เพราะว่าจะได้สะดวกแล้วก็เร็วนะคะ ก้างปลา <laughs> เดี๋ยวลองคลุกเคล้าดูก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ว่า แต่เมย์ว่าเมย์จะใส่หมดเลยนะคะ เพราะว่าขนมจีนค่อนข้างเยอะอยู่นะคะทำยำ จะได้แบบ นัวนะคะ เราจะใส่หมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อ๋อสูตรน้ำยำก็แล้วแต่คนนะคะ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> สูตรของเมย์มีทั้งน้ำปลาน้ำปลาร้านะคะก็ส่วนผสมของน้ำยำนะคะ ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็คลุกเคล้านะคะ น้ำยำปลาทูแล้วก็ หมูยอเข้ากันแล้วนะคะ เมย์ก็จะใส่นี้นะคะ ก็ หอมแดงนะคะหอมแดงซอย แล้วก็มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศลูกใหญ่เมย์ก็จะฟ้านเม็ดออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แบบ เละนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกต้มยำพวกอะไรก็จะใส่รวมเม็ดนะคะ แต่ถ้าเป็นยำนะคะเมย์จะเอาเม็ดออกนะคะ มันจะได้ไม่เละแฉะนะคะ เวลา เราทานเหลือนะคะ ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์จะมาลองชิมรสดูนะคะ น้ำยำเมย์ก็ปรุงรสของเมย์ตามที่เมย์ชอบไว้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ต้องหลังจากที่เราใส่ส่วนผสมลงไปแล้ว เมย์ก็จะมาชิมดูอีกทีนะคะ ว่าก็ออกรสเปรี้ยวรสเค็มนะคะ แล้วก็ตัดโด่ด้วยน้ำตาลไปแล้วนะคะ ก็เมย์ว่ากลมกล่อมสำหรับเมย์แล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะนี่นะคะ ใบผักชีเลื่อยนะคะ เมย์ก็จะโรยลงไป แค่นี้เองนะคะ เมนูยำขนมจีนสูตรบ้านๆนะของเมย์ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แค่นี้เองฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ เมนูยำขนมจีนนะคะ สูตรบ้านๆนะคะ แต่ทานอร่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะให้เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ มาจ้ามาจ้ามาทานด้วยกันนะคะยำขนมจีนสูตรบ้านๆนะคะ